ด้านจังหวัดสกลนครนะคะได้จัดเทศกาลลอยประทีปพระราชทาน 12 เพ็งไทยสกลปี 2565 อัญเชิญ 12 พระประทีปลงลอยร่วมกับกระทงของประชาชนในคืนวันเพ็ญที่สระพังทองริมหนองหานค่ะ ขบวนอัญเชิญไฟพระราชทานและพระประทีปพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมขออภัยค่ะและพระบรมวงศานุวงศ์รวม 12 พระประทีปเคลื่อนออกจากถนนด้านหน้าลานพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่ 5 โดยมีนางจุรีรัตน์เทพอาจผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครพร้อมด้วยศาลทหารตำรวจส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนขบวนกระทงชาวคุ้มในเขตเทศบาลสกลนครขบวนนางนพมาศและประสบนิกรทุกหมู่เหล่าร่วมอัญเชิญเพื่อนำไปลอยในเทศกาลลอยพระประทีปพระราชทาน 12 เพ็งไทยสกลจังหวัดสกลนครประจำปี 2565 ที่บริเวณสวนสมเด็จพระศรีนครินทร์สะพังทองริมฝั่งหนองหาน
ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครได้มีการเปิดกรวยดอกไม้ธูปเทียนแพถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมจุดไฟพระประทีปพระราชทานจนครบทุกพระองค์จากนั้นกล่าวคำถวายพระพรชัยมงคลเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ ทางด้านนายกเทศมนตรีเทศบาลนครสกลนครอ่านประวัติพระประทีปและกระทงประธานสภาเทศบาลนครสกลนครนำกล่าวคำบูชาพระประทีปและกระทงซึ่งในปีนี้นะคะจังหวัดสกลนครเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ถ่ายภาพร่วมกับพระประทีปพระราชทานทั้ง 12 พระประทีปเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ค่ะก่อนที่จะมีการอัญเชิญพระประทีปลงลอยนะคะในเวลา 20:45 น.ที่บริเวณสระพังทองค่ะ